ผลการตัดสิน
ปอปอนำโชคมัน
เรือ เที่ยวที่24นะครับ อันดับที่1ว้าย อ้าว ออกมาแล้ว เที่ยวที่23ร่องน้ำที่1น้องไอวาสาวไทยสาวภูไทย ร่องน้ำที่2แก้วฟ้ามีชัย ร่องน้ำที่3ขวัญกุลนาวา1ร่องน้ำที่4พรหลวงปู่พุทธาตอนนี้ออกมาแล้วขับเคี่ยวกันมาแล้วโคเคสูสีใครไม่ยอมใครใครไม่ยอมใคร สำหรับเที่ยวบักยาได้ครับเด้อ ที่1ขวัญกุลนาวา2ที่2ธิดาถั่วตัด ที่3น้องทอฟฟี่ที่4เทพขนุนทองนะครับบางยานี่ครับผม มาแล้วโคเคโซสีเป็นยังไงเป็นยังไงร่องน้ำหนึ่งเป็นยังไงไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมร่องน้ำสี่ร่องน้ำสี่บิดตัวนี้บิดตัวนี้บิดตัวนี้ไม่ยอมร่องน้ำสามตามมาตามมาตามมาไม่ยอมเหมือนกันร่องน้ำที่สองจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนตามไม่ติดตามไม่ติดหัวเรือเท่ากันหัวเรือเท่ากันเสมอกันแล้วใครไม่ยอมใครใครไม่ยอมใครรอบนี้เป็นรอบรองใครไม่ยอมใครใครไม่ยอมใครใครอยู่ใครไปเอ้าลองดูกำลังจะเข้าธงแล้วจะเข้าธงแล้วครับเอาร่องน้ำสี่ตามมาตามมาร่องน้ำสามก็ไม่ยอมเหมือนกันร่องน้ำสามไม่ยอมร่องน้ำสองบี้มาบี้มาบี้ติดติดร่องน้ำหนึ่งไปแล้วไปคนเดียวไปคนเดียวใครเป็นใครใครเป็นใครเจ้านี้ดูดีใครเป็นใครใครเป็นใครไม่รู้ว่าใครจะเป็นใครเอาร่องน้ำสี่หนีไปหนีหนีหนีร่องน้ำสามตามตามตามร่องน้ำสองบี้ติดติดไม่มีใครเป็นใครไม่มีใครยอมใครเที่ยวนี้ร่องน้ำหนึ่งไปไหนไปไหนไปไหนอยู่ไหนไปไหนเข้าแล้วเคาะแล้วเคาะแล้วเคาะแล้วใกล้แล้วใกล้แล้วร่องน้ำหนึ่งร่องน้ำสองร่องน้ำสามร่องน้ำสี่สุดท้ายเข้าเส้นชัย ครับโอ้ยใจอยากขาดผู้ภาคก็ได้ ครับ เรือเที่ยวที่23ล่องน้ำที่1น้องไอวาสาวผู้ใด ร่องน้ำที่2เรือแก้วฟ้ามีชัย เรือครับตอนนี้ล่มเด้อครับพี่น้องเด้อเรือกู้ภัยอยู่ไส เรือกู้เรือกู้ครับเรือล่มครับเรือล่ม เรือล่มเด้อครับออกมาช่วยด้วย ครับเรือล่มออกมาช่วยด้วยมาช่วยด้วยครับ เรือล่มครับพี่น้องเอาเรือออกไปซอยก่อนเลยด่วนเลย ครับเอาเรืออยู่กลางของหักขวาออกไปเลยหักขวาไปเลยหักขวาไปซอยเขาก่อนนั่น อยู่ของนะครับ โอ้ย ครับเรือแน่ไปใส่ครับไปเอาแน่ครับไปเอาแน่ไปกู้ภัยนะครับเรือกู้ภัยด้วย เรือล่มนะครับเรือล่มกู้ภัยด้วย เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วครับขอบคุณมากนะครับเรือพี่น้องนั่นเขามีน้ำใจครับขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณมาก ขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง ครับนั่น ครับครับครับโอเค